เพราะจริงๆก็เป็นคนกลัวศัลยกรรมประมาณหนึ่ง ไม่หรอกจริงๆมั่นใจตัวเองว่าสวย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะคือเราก็แบบไม่ได้ทำให้มันแบบไปขนาดนั้นเอาเท่าที่ได้สวยแบบพอประมาณเดี๋ยวเพื่อนไม่คบอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะดี้ปัทมาปานทองนะคะก็คงจะรู้จักกันในนามนักแสดงแล้วก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่แบบคร่ำหวอดในวงการมานานและวันนี้นะคะดี้ก็ได้มาอยู่ที่ Apex สาขาเพลินจิตเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมนะคะแล้วก็มาตรวจร่างกายมาคุยมา consult คุณหมอถามเราก่อนเราอะ concern ตรงไหนที่ concern ที่สุดก็คือบริเวณใต้ตาที่มันจะมีปูดๆตรงนี้นะคะคือถ้าไม่ให้ทำอะไรเลยทำแค่นี้ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าไหนๆก็จะทำแล้วก็เลยแบบอยากทำอย่างอื่นด้วยที่มีปัญหาที่สุดเราดูรูปแล้วเราไม่ชอบใช่ไหมคะก็คือส่วนของคอด้วยความที่เป็นลูกครึ่งนะคะผิวมันจะแห้งแล้วมันก็จะเหี่ยวก่อนวัยแบบเพื่อนรุ่นเดียวกันเป็นคนไทยเป็นเอเชียไม่มีผสมเนี่ยเขาก็ยังไม่เหี่ยวเลยแต่แบบคือดี้ได้นำหน้าเพื่อนไปไกลแล้วอะไรเงี้ยคอก็จะเหี่ยวแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่คุณหมอแนะนำว่าเวลาเขาจะดูคนนะคะว่าแบบคนนี้อายุเยอะหรือเปล่าเขาจะดูที่จากใต้จมูกมาถึงมุมปากถ้ามันกว้างมากนั่นแหละสูงวัยแล้วอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะกระเถิบตรงเนี้ยขึ้นไปให้มันเด็กลง คืออยากทำมาตั้งแต่อายุห้าสิบที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือสนใจที่ไหนก็จะเข้าไปคุยนะคะแล้วก็ที่ไหนเป็นยังไงไม่ใช่ว่าที่อื่นที่เราไม่ทำไม่ดีนะคะแต่ว่าจริตเราตรงกับที่ไหนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะอย่างคุณหมอสมบูรณ์ก็คือพอมาเจอแล้วก็รู้สึกว่าแบบคุณหมอดูดูสะอาดคุณหมอดูฉลาดแล้วก็แบบแอบไปศึกษาประวัติจบที่ไหนทำอะไรทำงานมากี่ปีคือฝีมือเนี่ยดีว่าบางทีก็อาจจะใกล้กันนะคะแต่ว่าประสบการณ์ในการทำงานของคุณหมอเนี่ยคือคิดเองนะคะว่าแบบเวลาที่เราอะอยู่ในห้องผ่าตัดแล้วมีกรณีฉุกเฉินอะไรขึ้นมา ประสบการณ์ในการทำงานของคุณหมอเนี่ยมีผลกับชีวิตเรามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามั่นใจแบบจากที่คุณหมอเห็นเราคุณหมอรู้สึกว่าเราควรทำอะไรแล้วสิ่งที่เราได้มันก็คือตรงกับที่เราอะอยากให้มันเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยตัดสินใจที่คุณหมอ ดีว่าเกาหลีเนี่ยคนชอบไปเกาหลีกันถามว่าก็อยากไปไหมก็ขำๆก็ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าหมอที่ทำให้เราเนี่ยฝีมือดีไหมถ้าเขาบอกว่าดีแล้วแล้วดีแล้วยังไงไม่มีที่ให้เราไปเช็คประวัติแบบของไทยอย่างเงี้ยค่ะของไทยเนี่ยเรา search ชื่อนายแพทย์ตืดๆๆมันก็จะขึ้นมาว่าจบที่ไหนทำอะไรประวัติการทำงานไป special อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมเราถึงไม่เชื่อคนไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วดี้รู้สึกว่าหนึ่งก็คือไม่ต้องเดินทางเราได้อยู่ใกล้พ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลับไปบ้านได้ข้อดีมันก็เยอะเยอะกว่าเยอะอะค่ะดังนั้นถ้าเราอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ยเราอุ่นใจมากกว่า ท้ายแล้วเนี่ยเราจะย้อนไปได้เท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าไม่ได้อยากย้อนเยอะ แล้วก็คนที่กำลังติดตามดี้อยู่ แล้วก็เฝ้ามองอยู่ว่าเออเขาเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วอยากทำก็ดี้ก็ขอเป็นกำลังใจส่งกลับไปให้ทุกคนนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ เพราะว่าเราต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ